สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มีลงเกี่ยวข้าวเอ้ยลงมัดข้าวเนาะ ปลาสายป่านไว้กับแม่ เบิ่งแน่พี่น้องแดด แดดเปียงเปียงเปียง โอ้ย แดดขนาด อันนี้เอาสิเอาไปแพร่ไปปลูก เขา แล้วก็ หอนเป็นหอนพี่น้อง ตัวนี้ได้ใช่ไหม เพราะว่าตัวนี้มันแห้งกว่าอีก หอนเป็นหอนพี่น้อง ชีวิตชาวนาชาวไร่ ตัวนี้นี่แม่มันแห้ง
บ่สิกอกเขา แม่มาขึ้นเขาก็อยู่
หอนเป็นหอนพี่น้อง เดี๋ยว หอน อีแม่ ความแดดชีวิตชาวนา มัดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งเนาะว่าสายขึ้นไปแล้ว สายป่านเห็นหน้าแม่สายป่านสิดีใจอยู่บ่ ขอโตมัดเขาก่อนเด้อพี่น้อง มัดเขา เอามาโฮมกันจังซี่พี่น้อง ก็สอดอันนี้ใส่ตอก ตอกนี่ เฮาก็เหน็บตอกไว้ พี่น้อง เห็นบ่ มัดเขาก่อนตัวเสียดาย <laughs> ขึ้นมาอันนี้ ขึ้นมาเข้าห้องน้ำ สบายดี
สบายดีพ่อแม่ปลาดุกมาสิ
สบายดีพ่อแม่ป้าดุ้ง
สบายดีสแคนเอาเข้ากันได้อยู่สบายดี
อันนี้ก็บอกได้ซะเนาะแม่ เฮาสิมาคลิปนี้สิมาขอบใจ
อ๋อ
ลุง เนาะ ลุงบางพ่อลุง
อ๋อ ขอบใจพ่อลุงบางคือแบบเป็น พ่อสายป่านจ้ะเอาเป็น
พ่อลุงเนาะ
ให้สายป่าน
พ่อลุงบางแล้วก็พ่อลุง
เออ พ่อลุงเทิง
ถึง ฝากเงินมาให้ 200ลอนเนาะ
ฝากเงินมาให้
อ๋อ
ตั้งแต่ จักมื้ออะ ได้มื้อเติบแล้วเนาะ
อืม
หัดบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องบ่ได้ว่างถ่ายเนาะบ่ได้ว่างมื้อนี้ก็มาขอบใจ
อืม
อันนั้นพ่อลูกหลายๆเด้อ
เออ ขอบใจได้ๆเด้อนี่
นี่
ขอบใจได้ๆเด้อที่เลี้ยงสายป่านที่ฮัก
พ่อลุงฝากเงินมาให้สายปานซื้อนม
ที่เอาสายป่านเป็นลูก
โอ้
โดย
เอาเป็นลูกอีพ่อใหญ่
เหมือดเลย
นี่ลูกพ่อใหญ่ได้นี่ลูก
โดยดุโดย
จะเป็นลูกพ่อใหญ่บ้างบ่ลูกบ่
พ่อใหญ่ เอาเบิ่งลูก พ่อใหญ่เอาเบิ่ง
ดีใจบ่ลูกเป็นลูกพ่อใหญ่บ่
เอ้าเหมือดเลย
พังความพ่อใหญ่เด้อเลี้ยงอีพ่อใหญ่เด้อ
ดีใจบ่ลูก ดีใจบ่
ใหญ่ไว้เด้อ
ขอบใจพ่อใหญ่หลายๆเด้อพ่อลุงนำ
อืม
พ่อลุงทั้งสองคนเนาะที่เอ็นดูสายป่านเด้อขอบใจหลายๆเด้อลุงเด้อ
อืม อืมน่ะอ้า
หากลูกหากหลาน
เอ้า เพิ่นหักเด็กน้อย
อ้า
นะ
อ่าฮะ
พ่อลุง
ลุงบางขอบ
ลุงบางเฮงหักสายป่าน
ใจหลายๆ
นี่แหละเอาใจ
แฮง
หักแฮง
ป้านนี่แหละเป็นดุเพราะว่าลุงบางเราบ่มีดุนะ
ลุงบางนี่เป็นอ้ายของแม่เนาะพี่น้อง
อืม
อืม
เป็นอ้ายแบบคือสายป่านกับน้ำคิงนี่แหละพี่น้อง
อืมแบบห่างๆเราแบบ
เนาะเป็น ลูกอ้ายลูกน้องนี่แหละ คือสายป่านกับน้ำคิง
อันเดียวกันนั่นแหละเออ
เป็นอ้ายน้องกัน คันสายป่านใหญ่ไปกะสายป่านก็เป็นอันนั้นเอื้อยของน้ำคิง
อ่า
เนาะแนะนำเอื้อย
อ่า
เนี่ย
ขอบใจเด้อพ่อลูกว่าสิ
ขอบคุณ
สายป่าน
พ่อใหญ่
ผู้งามๆเบิ่ง
คิดฮอดเด้อ
อีพ่อใหญ่สิบ่าพ่อลูก
เออพอจะ <laughs> ลงขอบใจเด้อพ่อใหญ่
อีพ่อลูกขอบใจเด้ออีพ่อบัดนี้
สายป่านคิดฮอดเด้อว่าสิเอาเบิ่ง
นี่เอิ้นอีพ่อได้นี่อีพ่อใหญ่นี่
คิดฮอดพ่อใหญ่เด้อ ขอให้พ่อใหญ่สุขภาพแข็งแรงเด้อ บ่เหยียบจะบ่ฮักจะบ่
มันสิหักสิแล้ว
หน้าตบหนาตัวกูเบาๆนึง ไอ้แม่สิลงแก้เขาก็น่าลูกเด้อ
ไปเกี่ยวเขา
เอ้ยบ่แม่นมัดเขา
ไปมัดเขาแม่เจ็บแอวแห้ง
แม่เจ็บแอวแห้ง
เจ็บแอวได้เลย
ได้ลงเองพี่น้องมันนี่
เพราะว่าไข้ดังและเจ็บแอวนำไข้ดังบ่ดีปานใด
แค่นั้นมันใหญ่
อืม
มันมืดเฮ้ย ไปแม่ลงก่อนเด้อจะก้อยนุ่มให้มันดอกบ่
อืม
คือบ่ก้อยไปสิเอามันจะก้อยนุ่ม
มันบ่ให้ดอก
มันอยากกินนุ่มอยากนอนเนี่ยนะฮะตาเสียบๆอยู่
อยากนอนก็นอนเด้อนอนเด้อลูกเด้ออย่าเสาะเด้อลูกเด้อ
ตื่นแต่หึงเลย ตื่นแต่หึงเลยนี่มืดกล่องมืด
ทาง แม่เสาะได้เด้อลูกเด้อเบียกบ่ได้แดดก็แดด
แดดแห้งพี่น้องมัน ครูจอยก็ลงซอยน้องๆก็สิไปค้นเขา ขอบใจพ่อลุงเด้อแม่ไปเกี่ยวเขากันเด้
ใจเด้
อ
อ
ขอบใจเด้อพ่อลุงเด้
เอาสายป่านเป็นลูกเด้อพ่อบ่มีลูกพ่อลุงบ่มีลูก
อ สายป่านเป็นลูกพ่อลุง
เป็นลูกพ่อใหญ่
ลูกพ่อใหญ่ โดยลูกโดย
นี่ลูกได้นี่ลูกได้นี่พ่อใหญ่เราสิมาสอนโดดได้นี่เราสิมาสอนโดดได้นี่
จะเห็นแม่บ่
เราสิมาสอนโดดขอให้มาได้เด้อวิดโควิดไปไว้เด้
มาแม่ข่อยเอามันกินนมก่อนเนาะ
อ
สบาย
เอามันกินนมก่อนเถอะ
อะ
เอามันกินนม ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง อ่ะ โอ้ย ตะยานแท้
ต่อคืออันตรายนะ ครับถึงตัวตันกันไม่ได้
เดี๋ยวขึ้นไปเอาน้ำก่อน
ค้อนเขาลง
สิค่ำแล้วพี่น้อง
ตัดต่อแกงตัดตัวนี้ร่วมตัวแล้วแกงเนี่ย บาทนี้
เกือบเป็นลม ยังอีกหน่อยหนึ่งเป็นลม พักก่อนหน่อยหนึ่ง เมื่อยใดเมื่อยดี เมื่อยดีหรอ โอ้ย ครูจอยมาซอย ซอยคนซอยมัด ทำบ่ได้คนซอยนี่ตายโดดได้พี่น้อง เฮ็ดหน้านี่ เฮ็ดผู้เดียวนี่บ่ไหว เพื่อสิแล้วนี่ก็โอ้ย ต้องใช้ความอดทนหลายขนาดเอ้า ถ่ายอิหยังแนวนี้ <laughs> แต่กล่องมันเป็นจั่งใด เมื่อยคักพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้องคน เขา โอ้โอ้บืนบืนโอ้ แม่ตะยามแดง คนเขาต่อก่อนพี่น้อง เพื่อ เกือบเป็นลมยังอีกหน่อยหนึ่งเป็นลม หลังจากมัดแล้วก็ค้นขึ้นข้างหน้าเนาะพี่น้อง เมื่อยแห้ง ให้พี่น้องเบิ่ง คนขึ้นเลี้ยงไว้ข้างหน้าแล้วก็ ให้รถมาคนเอาเนาะ เมื่อยดีพี่น้อง เมื่อย นั่นดิ ยังไงนี่ ข้อยเกือบเป็นลมละ ค่ำแล้วเดี๋ยวสิขึ้น อีกจักหน่อยก็ขึ้น อีปาน นอนเลย
ตาโต อาบน้ำเลย บอกให้รับตาเอาอย่าติงมันสิรับตามันได้เห็นเอง
เจ้า
อืมรับตาลูกรับตา
ป้า
รับตา
บ่ใส่แพมเพิร์ส เมื่อย